สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน มื้อนี้อยากมายามเบ็ดนำบ่าวดาวตอนกลางคืนพี่น้องมาแล้วมาเห็นปลา นี่นี่เห็นปลาบ่ ทูปลาปลาเข่งบ่ปะ เนาะ
นิดหน่อยเนี่ย
เบิ่งไงคือปลานิ่นเนาะปลาเข่ง ผูกกระปูกับผู สองสามตัวของเราเอาดอกกระปูน่ะ มายามเบิ่งเบ็ดพี่น้องเอ้ยผ่านมาสามสี่หลังแล้วหลุดแล้วก็บ่ถือกน้ำ อ่ะ
สบายดีได้ไปเลย
บัดนี้ตอนคืน อ่าถึกแล้วถึกแล้วป้า นี่ มันมันมันตัวแรกแหกมันพี่น้องเอ้ย
นี่ไง
เราเบิ่งว่าสิได้จักโต เขาเฮาทีนี้ก็ออกไปแล้ว นี่
เขาออกเบิดทงเลย
พอเราเพิ่นใส่ แถวหน้าเจ้าของเอง
ใกล้ๆนี่แหละ
แม่นก็เลยมานำเลย ตัวหลุดไปนะคือสิตัวใหญ่เนาะ
สำคัญเนี่ยนะ
อืมรุ่นเดียวกันมันเห็นป้ามันเป็นอันนี้หรือเปล่า พวกนี้เฮ็ดป่ะ
นี่ใคร
ใช่
เดี๋ยวดอกเนี่ย มันจะตัวใหญ่เดี๋ยวมันสีเหี่ยว
อืม เอาไหม
โอ้โหแล้ว ทางไปก็เดี๋ยวลำบากเลยพี่น้อง แข่งธรรมดา โอ้ย
ก็ถือว่า งานเริ่มร้ายแล้วนะเท่านี้ ไป ไปกันต่อ ไม่ยามสาพูดบ่ สองหลังเลยเนาะมันร้อน
เนี่ยไปสี่หาเก็บโตกันยังดี
แม่น ไปกันต่อจ้า หญ้าลายอยู่ได้แถวนี้เนาะ
ตัด มันคือบุญยากิน
ตัวนี้ก็บ่กิน กินยังกินเด้คือมีแต่หลอนแท้ ไปกันต่อ
รอดีเลย
ห่วย
เลย
มีแต่ตัวหลอนแท้นี่
จะหลอนก็หลอน
ตัวใช้จักลังมัน
เจ็ดสิบ
มาพี่น้องมาทางนี้บาดเลย นะให้ใหญ่เจ้าของเอง เป็นได้ปะนะ เต้นเราอีกแล้วพี่น้อง ถึกแล้ว ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้ว โอ้ ตัวใหญ่เด้อตัวนี้เด้อ อืม
หัวเขาจนหัก
อืม โอ้
โอ้ตัว
ตัวที่สองจ้า
สอง
วันนี้ตัวที่สอง ไป ไม่ได้สองตัว
เขาจนฮัก เป็นห่วงเขาฮะ
แบบนี้ได้นะมันขอนๆเวลามันมา อ๋อห่วงเขาเขากะโอ้ ถือว่าเนาะ
อู้จะพูดหมดเลยปุ้ย
ใส่
บ่เหลือยังเลย
บอ อีกกระปูเอาจัดการมันนะไหมกระปูน่ะ
บ่เหลือยังเลย
อืมบอกเขายังมีอยู่เลยนะ เฮ้ยนะ มีเชอรี่ อุ้ยมีฮอตปลาเค็งปลาขาว
เช้าก็เช้าโอเค
เริ่มมันอยากแห้งแล้วเพราะอย่างอ่อยมาซาอะไรด้วยนี่
ยังไงครับ กลับคุณละกลับขึ้น โอ้ย
อืมจะลูกปลา
ไป
ก็อยากเบิ้ลแล้วเบ็ดจ้ะ
อุ๊ย พยายามประมาณเช้า ไป หลุดว่าลังเลย
อืม
อู้ยังยังอยู่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้อง นี่ นี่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 โอ้ตัวที่สาม มันมันมัน
ปักใหญ่เลย
บ่เคยมาอ่านยามเบ็ดตอนกลางคืนหลายปีนี่นะคะก็มา หลายปีแล้วที่บ่ได้มานำ กลับไปยามตอนเช้าอีกเทื่อนึง ตอนนั้นเราบ่ได้ไป อันนี้เพิ่นมาใส่ผู้เดียวเพิ่นก็เลยมานำเพิ่น แต่ว่าอยู่แถวไร่นาบ่ได้ก็บ่ย่านดอกอยู่แถวไกลๆ
ลองเห็น
สามตัวแล้วมันมา หึ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ดีแล้วดีแล้วเย้ โอ้ยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเต้นไหม อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ ทำธรรมชาตินี่นะพี่น้องเอ้ยกบธรรมชาติหากินข้าวกินน้ำมันก็ได้
โอ้
โอ้ยงามเลยเด้เบิ่งให้นั่งเบิ่งดูหา บ่อนี่นะบ่อนี่นะสิเอาหูปนี่ อืม นี่กับข้าวงามๆย่างไปทางอื่นด้วย อืม
ปลาได้อยู่ในคืน
พื้นทอนี่ ไป นะ โอ้เกียกเกียกนี่เนาะ ลังนี่บ่มีเลยลังนี่ ตำพดบ่หรือจังได ว้ากระปูนี่กระปูนี่มาหักงามมันออกก่อน เอางามมันเมื่อจีก่อนนี่ งามกะมันนี่ มันสิมาจอบได้นี่
หกประมาณยังโทษอีกแล้ว
นี่นะ อืม
เอ็นจะมวนกว่านี้ เราเลยไปทำมาก
ป้าบอกหอย ไปกันต่อพี่เนาะ
อีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้ว มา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 
อ๋อใหญ่เลย
มา มา ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาลุงโอ้ปลากับปลาหมอเถอะ
ยอดไปเลย
สุดยอดดีเนาะว่าดาว มาดี ตัวใส่เป็นน้ำข่อยมานำมาแล้วจากมาเนาะ
ประมาณนั้นตลอด
เนี่ยมาให้กำลังใจก็เลยมา ตัวสละ
ฝ้ายนี่ก็ล้าง มันตามสิขอแล้ว
อืมห่วงเขาห่วงกันจะห่วงใหญ่ๆหน่อย ห่วงจู้ๆกันอยู่แถวนี้นะเนาะปะลุง
เขาจะนี่ไว้กับคักอยู่เนาะ มันบ่ถึงว่าคันว่างามแต่ว่าห่วงมันก็งาม
ใครกว่าพี่กายอยู่ พี่กายเนี่ยมันบางแฮง ต้องเปลี่ยนพันธุ์เขา
ใส่ใช้ลืม ไป
บ่ถือ
มันเห็นกันไป
สงสัยมันไปเนาะ
นั่งนี่
เปลี่ยนไหม
ผิด
มันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้ว มันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้วนี่นี่ นี่ถือแล้วถือแล้ว ถือแล้ว
ถือบ่
อือถือ ตัวที่หาไว้ได้นี่ ว้าว ป้าตัวตัวใหญ่ที่เองเพลงเลย ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เด้อสักนี่ เนาะ
หลุดโตรุ่นนี้เราได้คันใดอยู่อยู่หน้า
อืม
ของหน้าอ๋อ
เจ้าก็ใส่แคมทางเขาแท้
เอ๊ะใส่แล้วเขาจะสนใจเนาะ มันสาวสมสมวนมันคือ แต่มันหลุดร้ายตอนเช้า
อืม อืม ยามจะเช้าเอาเนาะ
เฮ้ยมันตื่นทานแต่เช้า
ป้าได้หาโตแล้ว เขาเฮาคือกันนี่พี่น้องเลย เบิดเลยเบ็ดจ้ะ อ้าวยังมีรุ่นอยู่สะ
ขั้นที่ ที่มาขั้นสิ
ห่วงมันก็ธรรมดาอยู่แถวนี้ก็เนาะ ธรรมดาเบิด
แค่นี้ก็งามกว่าทุกปีอยู่ได้ให้นี่นะเฮาเฮาขันนะ เฮาขันแล้วงามกว่าทุกปีแค่นี้มันได้กว่าทุกปีอยู่นะ
อืม อืม
แต่ละปีเกี่ยว
บางๆเนาะ <laughs> มาค้นเอานั่นรถไถเบาแหว่งๆถือบ่ รูดบ่ ไปคันน่ะบ่
บอก คัน
คนละสายพันธุ์นี่เขาเตี้ยดำ
คือได้
ปีหน้าว่าสิลองหว่านเบิ่งเนาะ
โอ้โหใช่ใช่
หว่านบ่หลาย
ใช่ได้มันบ่ได้ ใช่ใช่
อืมห่วงเขาก็จุๆกันอยู่ได้นี่
ไอ้ก็งามคันหวานแล้วมันบ่งามแบบนี้
ขี้หมูใส่อยู่ให้
ใส่ข้างข้างพวก พยายามถามเขาจะทองใช่ไหม
จะทอบ่ เย้ถึงแล้วพี่น้อง นี่ นี่จ้าตัวใหญ่เลย นี่
เต้นนี่แหละนะบูปูถึงแล้วปู
ไปไปแม่นบ่แม่นบ่
เออ
ไปไปไปก่อนเด้อ
เออมันต้องมาค้าไปหาเด้นะไปเบิ้งรถนะเด้ได้ป่ะ
ใช่
นั้นอยู่บงท่อนะไปเบิ้งรถนะ
ใช่ อุ้ยถือกะลี ถือกะลีถือกะลี นี่ ถือกะลีได้ อ่า อ่า
ตัวนี้เขาหักขาเป็นอย่างนี้นะ
ฮะ
เป็นอย่างหักขาหายก็จะ เรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วพี่น้อง
นี่ เขาจะถ่วงเอาพยายามเบ็ดเขา
ไปไปสิลองเบิ่ง ต้องมาท่อแน่นอน ไป
เสียงปูเสียงปลาก็จะแซวมาให้เบิ่งแหน่
โอ้ท่านเบิดอะไรเบิดท่านเบิด
บ่เอากบนั่นให้เบิ่ง ไม่กบเบิ่งแหน่ ไม่กบเบิ่งแหน่บอกก็บ่ถือ อืม รอบนี้รอบนี้พี่น้องเลย เกือบโลจังเนาะ
อืม
ตัวตัวใหญ่ๆอ้าวงามเลย มีตัวสวยนะงามมันนะ พอดีพอดีเลยบ่มีตัวน้อย มีตัวใหญ่
เออเนี่ยขัดคนนี้ครับ
มันคักกว่านี้ว่าซั่น
มัน
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมเพื่ออย่าอ่อยไปจักหน่อมานี่ให้ เมื่อก่อนบัดนี้